ภาษีผู้พักโรงแรมนะครับ เราก็กำลังดำเนินการที่จะ งดนะครับการการเก็บภาษีผู้พักโรงแรมไปสักช่วงระยะหนึ่งนะครับ อาจจะตั้งแต่ เดือนเมษายนไปจนถึง เดือนกันยายนนะครับ แต่ตอนนี้กำลังอยู่ในส่วนของการพิจารณานะครับและจะออกหนังสือตามไปภายหลังนะครับ เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของผู้ประกอบการโรงแรมด้วยครับ